เออ บอกว่าน้องนางมาเป็นลูกไผ่ลูกน้องยังก็ได้
แม่เท่า ยา
เป็นสองเฮา บอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าบ่ได้ กินแต่เกลือ บอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มี กับเจ้าจะรู้ เอเล ไอ้ก็รู้ว่ามันจน แม้นนามน ปะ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  โอ้เดี๋ยว หลักอะไรแล้วเนี่ยข้อข้อที่เก้าเหรอ อ่าเขียนเลยเดี๋ยวข้อที่สิบแล้ว
อย่าตีกอง อย่าตีกอง
เดี๋ยวแบกือแบกือมาค่อยร้อง แบกือ
น้องหน้ามาเป็นลูกไผ่ลูกปะเก่ง
ยังก็ได้
ให้น้องไง
แม่เฮา
ลาโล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  เมื่อซ้อนเท่า
บอกว่า บ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าบ่ได้
ผมหลุดเลยอ่ะ ลองจนผมหลุดเลยอ่ะลองจนผมหลุดเลยอ่ะ
จึ๊บเชอะว้าวว้าว
ที่โรงเรียนผมหนูก็หลุดมือไปแหละ
เหรอ มันบ่เสียบบักเขียแปรน้อยนาผมมือ
น้องซุปเปอร์คาร์
ให้มีแต่นา
มีน้ำตา เลยนะ
เสียงนานาอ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 า
น้
ตลอดไป อาอาอา
นี่คือเราน่าเสียใจ อาอาอา เดินนั้น
นั่นใจ อาอาอา นั่นโคตรใหญ่
อะไรใหญ่วะ
เออ
อะไรใหญ่ อย่าคิดไปไกล
ยังก็ได้
ฝนหยุดแล้ว
ยังไม่หยุดหรอกเนี้ย
หยุดนิดนึง
เออยาววันนี้ยาว บอกว่าอ้ายบ่รวยบ่มีรถใหญ่คบกับเจ้าบ่ได้ อะไรแค่นี้ต้องสะอึกเลยเหรอ เหลืออีกข้อข้อสิบอ่ะ
ถึงกับสำลักเลยอะ
หลักหมื่นมีอัน
สำลักเลยอ่ะ หนังสือมีไว้อ่านแต่เธออะมีไว้ขี่
<laughs>
<laughs>